ครับวันนี้อากาศร้อนมากนะครับเอากล้องอยู่นี่นะครับกล้องอยู่นี่ครับวันนี้อากาศร้อนมากแต่ในความร้อนมันก็ต้องมีสิ่งดีๆวันนี้ ผมได้โอกาสนะครับได้รับโอกาสจากท่านเจ้าของบ่อนี้นะครับซึ่งปกติบ่อนี้ไม่ค่อยมีใครได้เข้ามาได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเลี้ยงปลาแบบเขาเรียกว่าอะไรเลี้ยงปลาเป็นส่วนตัวมากๆแล้ววันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญนะครับนี่ครับ ไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นรูปปั้นมี FC ของเรานะครับหรือว่าผู้ที่ติดตามเนี่ยเขามาคอมเมนต์ว่าอยากชมปลาไซส์ใหญ่1 เมตรซึ่งจริงๆแล้วปลา1 เมตรในเมืองไทยมันหาได้ค่อนข้างยาก บ้านไหนมีเขาก็ไม่ค่อยให้ตักไม่ค่อยให้ชมก็วันนี้เราก็ได้รับความเขาเรียกอะไรรับความกรุณาดีกว่าเพราะว่า เจ้าของบ้านเนี่ยก็รักปลามากดูแลปลาเป็นอย่างดีเลยฉะนั้นใครที่ได้เห็นนะครับก็ถือว่าเป็นบุญตารวมทั้งผมด้วยนะครับเพราะว่าบ้านนี้ก็ได้เข้ายากนะครับก็ต้องขออนุญาตติดต่อกันมาแล้วก็นัดหมายให้ตรงเวลาทีนี้เราไปชมกันเลยดีกว่าครับว่า ปลาตัว1 เมตรมันเป็นยังไงนะครับตามไปเลยครับ เราเจอแล้วนะครับเป้าหมายของเรา ตัวนี้เป็นสายพันธุ์มูกาชิโอกอนนะครับปลาใหญ่เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญมากเวลาที่เราจะต้อนปลาตักปลาเนี่ยต้องค่อยๆนะครับไม่ใช่ว่า ไล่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 ปลาก็ตกใจวิ่งชนผนังเนี่ยทำให้ปลา ป่วยหรือว่าปลาหลังหักได้นะครับฉะนั้นเราก็ค่อยๆนะครับค่อยๆต้อนเข้าไป ช่วยยกนะเพราะว่าเนี่ยนะครับวิธีการปลามันใหญ่ถ้าเราอุ้มหัวอุ้มหางเนี่ยท่อนกลางนี่มันจะหักได้ฉะนั้นเราต้องยกอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะนับนะครับ1 2 3โอ้นุ่มนวล บอกแล้วว่าเราไม่ได้พูดเลื่อนลอยนะครับว่าปลาเราอ่ะ1 เมตรเดี๋ยวเราจะวัดโชว์ด้วยนะว่าปลาเรามัน1 เมตรจริง อันนี้ก็เป็น กระบะวัดไซส์นะครับของใครทำก็ไม่รู้นะน่าจะมีโลโก้ด้วย ของใครก็ไม่รู้ เราก็จะทำการวัดนะครับวิธีการวัดไซส์ปลาก็คือ ปากจดปลายหางนะครับปลายหางก็คือส่วนที่ยาวที่สุดของปลานะครับ ในงานประกวดก็จะใช้มาตรฐานนี้เหมือนกันอันนี้ครับ เห็นไหมครับว่าเวลาที่เรา จับปลาชิดกับขอบอ่างแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะมันล้นเลยครับล้นก็คือเนี่ยมันประมาณ96ใช่ไหมประมาณ1 เมตรเลยอันนี้สังเกตที่นิ้วผมนะครับมันจะล้นไป ล้นจากที่วัดไซส์ไปเดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับยกให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะปลา1 เมตร อาจจะยกไม่พ้นน้ำนะครับยกให้กับ FC ได้ชมนะ1 2ไป น่าจะพอแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวมาดูตัวที่2นะครับ เดี๋ยวไปชนผนังเนี่ย อาจจะทำให้ช็อกทำให้หลังหักได้ เพราะว่าปลาใหญ่เนี่ยต้องทำทุกอย่างด้วยความนิ่มนวลนะครับอันนี้ผมตักได้แล้วแต่ยังไม่กล้าเอาขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆไล่ไปทางนู้นก่อน ก็ประคองไว้ในสวิงตักปลานะครับก็ประคอง ไล่นะครับ ตัวนี้น่าจะยาวกว่าตัว ที่แล้วนะตัวที่แล้วเป็นสายพันธุ์บูกาชิโอกอน น่าจะประมาณเมตรนิดๆนะครับเมตร1 เซนตัวนี้ผมก็ว่าเมตรนิดๆเหมือนกันเพราะว่า เมื่อสัก3 เดือนที่แล้วเนี่ย 3-4 เดือนที่แล้วเคยเช็คมันประมาณสัก97 98ว้าว เดี๋ยวผมต้องการผู้ช่วยหน่อยครับเดี๋ยวผมยกไปนู้นเนาะเดี๋ยวผมนั่นเอง เปลี่ยนสายสวิงนะครับ โอเค ปลาใหญ่เนี่ยมันจะต้องใช้ <laughs> คนเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าด้วยเพื่อความปลอดภัยเนี่ยก็ต้องค่อยๆ ทำด้วยความระมัดระวัง ตัวนี้ปลาอายุไม่เยอะด้วยปลาประมาณสัก3 ปีกว่าเข้าปีที่4นะถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้ผมก็เห็นมาตั้งแต่ตัวเด็กๆนะครับ โอ้โหใหญ่มากครับเอาออกนะครับ โอเค ขอผู้ช่วยนะครับ นะครับเดี๋ยวนับมาเดิมนะครับนับมาเดิม1 2โอเค เดี๋ยวเราฉีดแอลกอฮอล์ลบ bubble หน่อยนะครับเพราะว่าจะได้ถ่ายออกมาแบบ เห็นแบบชัดๆ โอ้โห ตัวนี้ปลาอาเกะยนไซ กะด้วยสายตานะครับปลาตัวนี้น่าจะประมาณสัก1 เมตรนิดๆนะครับ ได้ถูกได้ถูกไหม เอาน้ำหน่อย เดี๋ยว เอาสเกลไปด้านนี้เนาะ1 เมตรคือคาดการณ์นะครับแต่เดี๋ยวมาวัดจริงๆกันว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้สเกลอ่างนี้96 เซนนะครับ96โอ้โหน่าจะไม่ถึงเมตรดีนะ เอาน้ำออกหน่อย จะได้เห็นชัดๆ ถ้าเกิดไม่ถึงเมตรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ผมคิดว่าถึงเดี๋ยวจะว่าเราพูดเลื่อนลอยอุ้ยถึงนะครับเพราะว่า ห่างมันล้นหน่อยนึง ไม่ถึงเมตรครับตัวนี้ไม่ถึงเมตร ก็ต้องขออภัย FC นะครับตัวนี้น่าจะประมาณสัก98เซน ก็พอดีพอดีเพราะว่ากระบะนี้มัน96มันล้นนิดๆนะครับผมคิดว่าประมาณสัก97 98นะครับ ล้นไปหน่อยนะครับล้นไปหน่อย ประมาณสัก98เซน98เซนเต็มสเกลนะครับ97 98เซน ก็ตามที่เราบอกไว้ว่าปลา1เมตรก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเราไม่เคยตักขึ้นมาวัดแบบจริงๆจังๆเลยวันนี้ก็มีโอกาสที่ได้เช็คปลาแบบละเอียดฉะนั้น ก็1ใน2ตัวนะครับตัวนี้ก็มาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเป็นปลาอายุน้อยมากครับปลา4ปี98เซนนี่ถือว่า อัตราการโตเนี่ยดีมากก็สำหรับ คลิปนี้นะครับหรือว่า EP นี้ก็ฝากไว้กับปลาตัวที่2นะครับเป็นปลา สายพันธุ์ เหนื่อย สายพันธุ์เดี๋ยวขออนุญาต นั่นนิดหนึ่ง เป็นปลาสายพันธุ์ซันเก้นะครับจากฟาร์มซาไกซึ่งก็ จริงๆแล้วในบ่อเนี้ยยังมีหลายตัวที่ไซส์ขนาดนี้นะครับก็ วันนี้ตักแค่2ตัวก่อนเพราะว่ามันมี ความเสี่ยงค่อนข้างเยอะเพราะว่าแดดเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาปลาตัวนี้ลงก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับช่องกูรู้ปลาคาร์ฟก็พยายามจะหาปลาที่มันดูแล้ว มีความแปลกมีความโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นด้านสวยงามด้านใหญ่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ FC ของเราคอมเมนต์มานะครับได้เรียนรู้ไปกับเรานะครับกูรู้ปลาคาร์ฟนะครับ